คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคา Wave 125 ตัว Top ปี 2022 ลายใหม่นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเงินสดเท่าไหร่นะครับเงินผ่อนเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับผมนะครับ เพราะว่าราคาบางพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาแล้วก็ รีวิวในตัวรถไปเลยครับพร้อมแล้วลุย สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Wave 125 ตัว Top ปี 2022 นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น Wave 125 นะครับตัว Top เลยนะครับสีเทาดำนะฮะ เป็นสีใหม่ล่าสุดของเจ้า Honda นะฮะ Wave 125 ตัวนี้เลยนะฮะ เนี่ยสีเขาจะเป็นออกสีเทาออกด้านๆนะครับ สีเทาด้านนะครับ แล้วก็จะมีสีดำก็จะมีสีดำอยู่2ชิ้นตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงหน้ากากบนตัวนี้นะครับแล้วก็ตรงคอนโซลตัวนี้นะครับแล้วก็สีตรงนี้ก็จะเป็นดำด้านนะฮะส่วนฝาครอบตัวนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับ ส่วน ข้างหลังนะครับก็จะเป็นสีเทาด้านหมดเลย นะฮะเวฟ125ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโลโก้นะครับเนี่ย สติกเกอร์ก็มีแค่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้แบบชุบโครเมียม นะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กลาย5ก้านนะครับลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาของ Wave 125 ตัว Top นะครับที่ Honda บุรีรัมย์ก็อยู่ที่ 58,900 นะครับก็คือตัวนี้ราคา 58,900 นะครับก็นี้คือราคาตัวรถนะครับ แล้วก็ค่าทะเบียนพรบอีก 1,000 บาทก็อยู่ที่ 59,900 นะครับ ก็คือลูกค้าถือเงินมา 60,000 นะครับแล้วก็ทอนให้100 บาทนะครับอันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้คือราคาพร้อมโอนเลยนะครับ 59,900 บาทนะฮะ นี่สวยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีที่ขายดีด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับลาย5ก้านนะครับตัวลายใหม่ล่าสุดเลยครับล้อแม็กตัวนี้นะครับล้อแม็กสวยนะครับลายนี้ครับ ขนาดยางก็ 70/90 นะครับขอบ17นะครับก็จะเป็นดิสหน้าก็จะเป็นแบบสีบรอนซ์นะครับโช้คก็สีบรอนซ์นะครับส่วนล้อแม็กก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้ยางของ IRC นะฮะ นี่ ยางนอกใช้ของ IRC นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์เวฟ125 ตัวนี้ก็จะขนาดลูกสูบอยู่ที่52 มิลนะครับผมนะฮะก็จะเป็นเครื่องยนต์1ลูกสูบ2วาล์วนะครับระบบหัวฉีด PGM-FI นะครับ Fuel Injection นะครับ ส่วนระบบหัวฉีดนี้ก็รับประกันให้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์นี้ก็รับประกันให้3ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับแบบ Full LED นะครับ แบบ Headlight นะครับกลางคืนนี่สว่างมากนะครับ เป็น Full LED แบบสีขาวนะครับ จะไม่เหลืองเหมือนหลอดนะครับผมนะ นี่ฮะ ข้างหน้าตัวนี้ก็ ใส่ตะกร้าได้นะครับผมนะครับ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเวฟ125ใส่ตะกร้าไม่ได้นะครับ ใส่ได้นะครับ ก็คือถอดน็อต2ตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบตัวนี้นะครับ เวลาเราซื้อตะกร้ามานะครับเขาก็จะมีขายึดให้นะครับ เราก็ใส่ขายึดแล้วก็ใส่ตะกร้าได้เลยนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เป็นแบบธรรมดาอยู่ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลายใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดล้อหลังนะครับล้อหลังก็จะเป็นล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับผมนะ โช้คก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับยางก็ใช้ของ IRC นะฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ จะไม่ใช่ดิสนะครับ ดิสแต่ข้างหน้านะครับผมนะส่วนข้างหลังนี่เป็นดรัมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบท่อนะครับ เป็นชุบโครเมียมนะครับ ป้องกันไม่ให้ขาเราโดนท่อนะครับ ก็สามารถซื้อเปลี่ยนสีได้นะครับ เห็นเพื่อนๆใส่สีน้ำเงินสีแดงนะฮะสีลาย Kevlar ก็สวยเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกันตกนะครับกันตกก็จะเป็นสีดำนะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทา สีเทาออกด้านๆนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟท้ายนะฮะชุดไฟท้ายตัวนี้เขาออกแบบมาสวยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่แบบ Full LED นะครับ ตัวนี้ก็จะขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับ นี่ เป็นระบบแบบเกียร์วนนะครับ ก็คือ เป็นเกียร์วน4ระดับนะครับ เหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ เวลารถจอดนิ่งนะครับ เหยียบไปข้างหน้าก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ แต่เวลาเราขับขี่อยู่นะครับ เหยียบไปข้างหน้าก็ยังเป็นเกียร์4อยู่นะครับ ไม่เป็นเกียร์ว่างนะครับ ต้องรถจอดนิ่งก่อนนะครับ เหยียบไปข้างหน้าจึงจะเป็นเกียร์ว่างนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใต้เบาะนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันใหม่นะครับ จุน้ำมันได้ 5.5 ลิตรนะฮะก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บของนะครับ หรือว่า U-Box นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของได้นะครับ แล้วใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับผมนะ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็คือเราเติมน้ำมัน 1 ลิตรนะครับ ขับได้ 71 กิโลนะครับ เติม 1.4 ลิตรนะครับ ขับได้ 100 กิโลนะครับผมนะ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ในเครื่อง 125 ซีซีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องมือนะครับ เขาก็จะแถมเครื่องมือให้อยู่ในนี้นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ125ตัวนี้เบาะใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำมามีสีสีนะครับผมนะก็จะมีสีดำเบาะแดงนะครับ แล้วก็สีขาวเบาะแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเบาะแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สีเทาดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะดำรุ่นเดียวนะครับ ในตัวล้อแม็กนะครับ แล้วก็ขายดีด้วยนะครับ สีนี้นะครับขายดีมากนะฮะ ตอนนี้ก็มีรถมา1คันนะครับ ลูกค้าจองแล้วนะครับ รอทำสัญญานะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ ราคานะครับที่ Honda บุรีรัมย์ก็ ราคาเงินสดนะครับ ก็อยู่ที่ 58,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคาตัวรถนะครับเพื่อนๆนะ58,900 แล้วก็มีค่าทะเบียนพรบอีก1,100ก็อยู่ที่ 59,900 นะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ เพื่อนๆที่เคยใช้นะครับ ที่เคยซื้อรุ่นนี้นะครับ ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็เขตพื้นที่ของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ดาวอยู่ที่ 0% นะครับออกรถได้เลยนะครับ จ่ายรับรถอยู่ที่ 0% นะฮะดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.79 นะครับ ดาวศูนย์ก็ 1.59 นะครับ ถ้าข้าราชการก็ 1.29 นะครับผมนะ ของเราก็มีผ่อนผัน ของสินเชื่อนะครับ ก็จะเป็นของ S11 S Leasing นะครับ ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะผ่อนผัน ของ EON นะครับ ของ First Choice ก็สามารถผ่อนได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ว่าทุกวันนี้ไฟแนนซ์ก็เข้าทั่วถึงนะครับ ถ้าลูกค้ามีบัตร EON ก็สามารถผ่อนได้นะครับ หรือลูกค้าเข้าไปสอบถามตามร้านด้วยนะครับ ว่าทางร้านได้รับ เข้าของ EON หรือว่า ของ First Choice หรือเปล่านะครับนี่ครับ สวยนะครับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ ใช้วิ่งส่งของนะครับ หรือว่า ของ Grab หรือว่าของ Food Panda นะครับ เห็นเพื่อนๆเขาใช้งานนะครับ ผมลองสอบถามดูก็บอกว่าใช้ดีมากนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับผมนะครับ ราคาก็ 60,000 นะครับ ทอน100 บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนทะเบียนพรบนะครับผมนะ ราคาตัวรถก็อยู่ที่ 58,900 นะครับ แล้วก็มีค่าทะเบียนพรบอีก1,100ก็อยู่ที่ 59,900 นะครับ พร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ครับสวยนะครับผมนะ รุ่นนี้ก็รับประกันนะครับ รับประกันเครื่องให้ 3 ปีนะครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รับประกันในส่วนของระบบหัวฉีดนะครับให้ 5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับผมเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อๆไปนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ อยากให้ผม ลงคลิปรุ่นไหนสีไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ถ้าผมมีรถหรือว่ารถเข้านะครับ มีสีใหม่มาเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ